คือวันเสาร์ที่ผ่านมานะได้มีโอกาสไปไปงานของของใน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 สโมสรทหารกองทัพเรือใช่ไหมคะแล้วเจอผู้บริหารระดับสูงของของที่นั่น แอมไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะเฮียว่า MGM ของเราอ่ะมันมหัศจรรย์ขนาดนี้ ตอนที่แอมอยู่ประเทศไทยอ่ะแอมก็รู้สึกว่า เออมันก็ทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยทำงานได้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอเราพอเขาได้มารู้จักเราอ่ะวันนั้นอ่ะ แทบทั้งโต๊ะอะค่ะเขายิงคำถามมาที่แอมอย่างเดียวเลยเขายิงคำถามว่าแผนธุรกิจเนี้ยทำยังไงแล้วแอมอ่ะอธิบายอังกฤษก็ก็ไม่เก่งนะก็ต้องอธิบายเป็นอังกฤษต่อให้คนอังกฤษฟังแล้วให้คนอังกฤษเนี่ยอธิบายให้คนญี่ปุ่นฟังอีกทีนึงเพราะเขาสนใจแผนธุรกิจเรามากคือแอมเชื่อว่าถ้าวันนี้คนฟังอ่ะเป็นคนจีนนะแอมว่ามี MGM เวอร์ชันจีนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยคือเขารู้สึกว่า เขาสนใจในการทำอาชีพใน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 การสร้างรายได้ของเราคือแล้วพอแอมได้ได้มาอยู่ที่เนี่ยค่ะได้ประกาศให้กับทุกคนได้รู้ว่า แอมสามารถสร้างรายได้ได้แม้